วันนี้พามาชมงานสปาภายในกันบ้างนะครับ คันนี้ Isuzu D-Max ครับ ประมาณปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสอง เป็นโฉมนั้นเลยนะครับ อายุรถก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว อย่างที่เห็นครับ เบาะเนี่ยก็จะเป็น สีดำไปเลย จริงๆเบาะของตัวรถเนี่ยมันต้องเป็นสีครีมใช่ไหม แต่อันเนี้ยด้วยความที่รถมันใช้งานมา สิบ กว่าปีแล้วครับ เวลาที่คนขับหรือคนนั่งขึ้นลงรถเนี่ยมันก็มีฝุ่นนะครับ มันก็มีความเปื้อนนะครับ หรือว่าเหงื่อขี้ไคลจากตัวเราเวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรมาแล้วเราขึ้นรถเนี่ย มันก็ค่อยๆสะสมลงไปในเบาะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงแม้กระทั่งเบาะรถคันนี้จะเป็นเบาะหนังก็ตามนะครับ มันก็มีการซึมซับของความสกปรกที่มันสะสมมาได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่บินนะครับลูกค้าของเราเนี่ยชื่อพี่บิน พี่บินก็เลยเอ่อเอารถคันนี้มาให้เราทำการสปาภายใน จริงๆเนี่ยสปาภายในที่พี่บินทำเนี่ยก็คือทำเต็มระบบเลยนะ ทั้งซักพรมพื้น พรมหลังคา ฟอกคอนโซลนะครับ ฟอกเบาะหนังนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมช่วยน้องเขาทำในส่วนของเบาะหนังก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ว่าถึงแม้กระทั่งเป็นเบาะหนังก็ตามเนี่ย ซึ่งมันไม่ค่อยเก็บความสกปรกเหมือนเบาะผ้าอยู่แล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปเป็นสิบปีอะครับ มันก็สะสม ความสกปรกในผิวของหนังได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะทำให้เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า before กับ after มันเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ย อย่างใส่เบลเนี่ย before เห็นไหมฮะ อาจจะเป็นคราบน้ำกาแฟ คราบขนม หรือว่าเศษฝุ่นอะไรที่มันสะสมใช่ไหมครับ มันก็ทำให้มันสกปรกลง แต่พอเราทำความสะอาดออกมาเนี่ย มันก็ดูใหม่ขึ้น มันดูสะอาดขึ้น มันดูสุขภาพดีขึ้น แล้วมันก็น่าใช้มากขึ้น ยังไงก็ขอบคุณพี่บินด้วยนะครับ ที่ไว้ใจให้เราได้ดูแล ขอบคุณครับ